หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
12 พฤศจิกายน 2564 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตบวก 1.97 0.12% นะครับอยู่ที่ 1632.44 แนวรับ 1621.71 แนวต้านที่เดิมครับ 1635.49 ภาพรวมเซ็ตถือว่าเป็น sideway up นะครับค่อยๆซึมขึ้นไปนะ ตัวที่ 1 ACC โอ้โห
ACC ราคา1บาท10สตางค์วันนี้บวก10สตางค์ค่ะ
ก็มาบวก sideway ทั้งวันนะครับแต่ว่ามาบวกท้ายตลาดขึ้นไปสูงสุดที่ 1.10 ก็มันยังไงเนี่ย ไปดูราย1นาทีครับ จะเห็นว่ามีแท่งเขียวทยอยเข้าเก็บแล้วก็เหมือนจะมีเจ้าเข้าเก็บช่วงท้ายตลาดครับสำหรับ ACC
ACC เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและออกแบบพัดลมซึ่งมีโคมไฟประกอบเข้ากับพัดลม ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 15 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 97 สตางค์ครับแนวต้าน1บาท14 สตางค์ถ้าทะลุได้จะเป็น1บาท23 สตางค์เขามาบวกท้ายตลาดนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
บวกแค่10 สตางค์นะก็น่าลุ้นนะครับว่าจะไปต่อไหมนะน่าจะมีข่าวนะตัวนี้นะ ฝากเพื่อนหาข่าวครับตัวที่2 TACC
TACC ราคา7บาท95สตางค์วันนี้บวก20สตางค์ค่ะ
ฝากเพื่อนๆดูตรงนี้ด้วยนะครับดู ค่าฟิโบด้วยตัวเองด้วยนะครับหลังจากที่เราพูดแล้วเพราะว่าเราจะวางแค่ล็อตเดียวนะ เปิดตลาดเช้า แท่งนี้ครับแล้วค่อยๆดันตัวขึ้นไปหน้าตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ 7.95 ตรงนี้นะ แล้วก็ยังไม่ผ่านนะครับดันอยู่1รอบ2รอบ3รอบ4รอบ5รอบดันอยู่6รอบยังไม่ผ่านนะครับแต่ แท่งเข้าเก็บท้ายตลาดไปดูราย1ทีของ TACC ครับ มีคนเทขายท้ายตลาดแล้วก็เข้าไปเก็บก็น่าจะยืนระยะที่ ตรงนี้ 7.95 ให้ได้ก่อนนะครับถ้ายืนไม่ได้ก็หล่นแต่ก็เขาพยายามดันทะลุ 7.95 นะถ้าทะลุได้ก็น่าลุ้นครับว่าจะ ไปต่อไหม
TACC เป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเครื่องดื่มประเภทชาและกาแฟ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 11 ล้านบาทค่ะ
ก็ถือว่าไม่เยอะครับแนวรับ 7.70 ครับแนวต้าน 8.25 ตัวต่อไป KK
KK ราคา4บาท18สตางค์วันนี้บวก48สตางค์ค่ะ
โอ้ถือว่าเยอะนะถือว่าบวกเยอะนะครับสำหรับ KK นะ เปิดตลาดแท่งนี้ครับแล้ว KK ดันตัวสูงสุดที่4บาท 4.26 นะแล้วหล่นลงมาสะสมครับ หล่นลงมาที่ 4.18 ไปย้อนไปดูเดิมอ่ะไปดูค่าเดิมของเขาอ่ะ เคยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเขาจะประมาณช่วงเดือนมิถุนายนนะครับเขาจะขึ้นไปสูงสุดที่ 4.24 ตรงนี้นะครับ 4.24 แล้วก็ทิ้งยาวเลยทีนี้แล้วก็ทิ้งลงมายาว ซึ่งตรงนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันว่า เขาขึ้นมาทะลุก็คือทะลุเดิม 4.24 เป็น 4.26 แล้วก็ทิ้งแต่ว่าแท่งตรงนี้ แท่งตรงนี้ไม่เยอะนะแท่งตรงที่ขึ้น 4.24 เนี่ยถือว่าไม่เยอะแต่แท่งตรงนี้ ถือว่าค่อนข้างเยอะก็น่าลุ้นนะครับสำหรับ KK ว่า เขาจะไปยังไงต่อ ราย1นาทีพ่อดูยัง
ยังค่ะ
ไปดูราย1นาทีครับของ KK เดี๋ยวย้อนนิดนึงชุบนี่ แบบนี้นะครับจะเห็นว่ามีแท่งเข้าเก็บ ช่วงท้ายตลาดนะครับแบบนี้เดี๋ยวขยายขึ้นมาให้นิดนึง เข้าเก็บช่วงท้ายตลาดก็น่าลุ้นนะครับว่า KK จะไปต่อไหม
เคเค เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ค้าปลีกและค้าส่งสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ 366 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ3บาท99สตางค์ก็ประมาณ4บาทนะครับแนวต้าน4บาท26สตางค์ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น all time high ครับสำหรับ KK ตัวต่อไป TTB
TTB ราคา 1 บาท 19 สตางค์ วันนี้บวก 2 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้มันไม่ใช่หุ้นซิ่งนะลูกมันเป็นหุ้นซึมขึ้นมันจะค่อยๆซึมขึ้นรอบที่แล้วเขาขึ้นถึง 1.18 แล้วก็หล่นลงมา หล่นลงมาแล้วก็มาตั้งใหม่ที่ 1.16 แล้วก็สะสมค่อยๆไต่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ก็ลุ้นว่าจะไปต่อไหมนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็น all time high น่าจะเป็น all time high นะของ TTB นะครับไปดูราย1นาทีครับ ก็ไซด์เวย์สะสมแล้วก็มาดันตัว ก็ทั้งวันอ่ะ 1.19 เนาะทั้งวันเลย บวก2ไหมบวก 2 สตางค์ครับมีแท่งเข้าเก็บท้ายตลาดตรงนี้ก็น่าสนใจครับว่าจะไปต่อไหมแต่ว่าไม่ใช่หุ้นซิ่งนะครับเป็นหุ้น
บวก 2
ธนาคารที่ค่อยๆซึมขึ้นลงนะ
TTB เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับดำเนินธุรกิจธนาคารพาณิชย์เต็มรูปแบบ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มีแวลูรายเดย์อยู่ที่ 470 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ 1.17 ครับแนวต้าน all time high ครับสำหรับ TTB ตัวต่อไป HTech
เอสเทค ราคา 7.15 บาท วันนี้บวก 65 สตางค์ค่ะ
โอ้โหบวกเยอะนะลูกเอาลงเนาะ เปิดตลาดแท่งนี้ครับ แล้ว HTech ดันขึ้นไปสูงสุดที่7บาท20 สตางค์ครับแล้วทีนี้ดันพยายามดัน2ครั้งเนี่ยตรงนี้ แต่ว่าไม่ทะลุก็เลยหล่นลงมาครับหล่นลงมาที่7บาทถ้วนนะครับแล้วกลับขึ้นไปปิดที่ 7.15 นะแท่งเข้าเก็บตรงนี้ถือว่าไม่เยอะนะครับไปดูราย1นาที จะเห็นว่ามีแท่งเขียวขายเข้าเก็บแต่ตรงนี้ขายออกแต่ว่าจากตรงนี้ เป็นแท่งเขียวทั้งหมดนะครับก็น่าลุ้นนะครับว่า HTech จะไปต่อไหม
เอสเทค เป็นหุ้นเทรนด์ขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับรับจ้างผลิตและจำหน่ายเครื่องมือเฉือนโลหะ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มีแวลูแลดีอยู่ที่ 181 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ6บาท96สตางค์แนวต้าน7บาท20สตางค์ครับก็คือขึ้นไปสูงสุดวันนี้แหละแล้วถ้าทะลุได้นะ พยายามทะลุ 2-3 รอบนะถ้าทะลุได้จะเป็น7บาท40สตางค์ครับสำหรับ HTech ตัวต่อไป ABM
ABM ราคา 1 บาท 60 สตางค์ วันนี้บวก 17 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ครับดันขึ้นไปเลยสูงสุดที่1บาท74สตางค์นะ แล้วทีนี้ก็หล่นครับหล่นลงมา ที่1บาท55แล้วกลับขึ้นไปปิดเขียวที่ 1.60 ไปดูราย1นาทีของ ABM ครับจะเห็นว่าเวลา 16:22 เป็นต้นไปนะครับมีแท่งเข้าเก็บ ก็น่าลุ้นนะครับว่าจะไปต่อไหมสำหรับ ABM
ABM เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับจัดหาและจำหน่ายเชื้อเพลิง ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มีแวลูแลดีอยู่ที่ 52 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ1บาท53สตางค์ครับแนวต้าน1บาท66สตางค์ถ้าทะลุ ได้ก็จะเป็น1บาท74สตางค์ครับ ตัวต่อไป ทีม
ทีม ราคา 5 บาท 26 สตางค์ วันนี้บวก 46 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้พ่อขายหมูไปหลายรอบเลย <laughs> แต่ก็ได้ตังค์จากทีมหลายรอบเหมือนกันนะครับ เปิดตลาด แท่งนี้ครับ แล้วทีมดันขึ้นไปสูงสุดที่5บาท35แวบเดียวนะขึ้นไปแวบเดียวแล้วก็หล่นครับหล่นลงมาสะสม หล่นลงมาข้างล่างเป็น5บาทถ้วนแล้วกลับดันกลับขึ้นไปปิดที่5บาท26แต่ว่าทีมเขาก็มีข่าวด้วยเนาะ แล้วก็เรื่องการปันผลอะไรเขาก็ดีนะครับก็ฝากเพื่อนไปหาข้อมูลนะครับไปดูราย1นาทีของทีม จะเห็นว่ามีแท่งเขียวเข้าเก็บมากกว่าแท่งแดงนะก็ฝากพิจารณาครับตรงนี้ 16:24 นะครับมีแต่แท่งเขียวเข้าเก็บนะ
ทีมเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับออกแบบและผลิตวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 441 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ4บาท98สตางค์ครับแนวต้าน5บาท35สตางค์ถ้าทะลุได้ก็จะเป็น5บาท50สตางค์ ตัวต่อไป คัมเวล
คัมเวล ราคา 3 บาท 2 สตางค์ วันนี้บวก 8 สตางค์ค่ะ
นี่ถ้าไปดูภาพรวมรายเดือนของคัมเวลนะ ภาพรวมจะเป็นแบบนี้ก็คือขึ้นไปสูงสุดแล้วก็หล่นลงมาสะสมนะตรงนี้นะ แบบนี้แต่ว่าก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะสำหรับคัมเวลนะครับ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ เปิดตลาดก็ยัง sideway นะครับเริ่มมาซึมดันขึ้นช่วง 11 นาฬิกาครับ ดันขึ้นไปสูงสุดที่3บาท6สตางค์แล้วหล่นลงมาปิดที่3บาท2สตางค์นะ ไปดูราย1นาทีของคัมเวลครับจะเห็นว่าแท่งเขียวเข้าเก็บแล้วก็แท่งแดงขายออกทำกำไรครับขายออกท้ายตลาดด้วยนะก็ถือว่าปิดแดงนะครับสำหรับคัมเวล
คัมเวลเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับ ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์สำหรับต่อลงดิน ก็คือระบบป้องกันฟ้าผ่า ภาพรวมบริษัทมีกำไรแต่ไม่มีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 3 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ2บาท93สตางค์ครับแนวต้านสั้นๆนะ3บาท9สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น3บาท20สตางค์ครับ ตัวสุดท้ายเป็นหุ้นชนเพดาน ก็คือ SVI
SVI ราคา 7 บาท 25 สตางค์ วันนี้บวก 1 บาท 65 สตางค์ค่ะ
ถือว่าบวก 29.46% เลยนะครับเปิดตลาดก็ ดันขึ้นไปเลยครับอันนี้ก็คือชนเพดานเช้า หุ้นที่ชนเพดานเช้าเนี่ยมันมี ตามประสบการณ์นะมันมีลุ้นว่า จะไปต่อ นะคะ
ค่ะ
จะไปต่อ หุ้นชนเพดานเช้า ก็ ฝากเพื่อนพิจารณาครับ เดี๋ยวเข้าดูแนวรับต่อลูก
SVI เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับบริการประกอบผลิตภัณฑ์วงจรไฟฟ้าสำเร็จรูป ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value ราย Day อยู่ที่ 932 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ6บาท81สตางค์ครับแนวรับค่อนข้างลึกนะแนวต้าน all time high ครับเขาเปิด gap ไปใหม่เปิด gap <laughs> เปิด ceiling ไปใหม่ที่เท่าไหร่ลูก
Selling เปิด ceiling ใหม่ไปที่
9 บาท
9 บาท 40 สตางค์ค่ะ
โอเคตัวสุดท้ายของหุ้น เราพูดแนวรับแนวต้านแล้วนะ ตัวสุดท้ายก็มีหุ้น warrant 1ตัวนะครับที่มีสัญญาณแต่ว่าไม่มีเจ้าเข้าเก็บนะครับก็คือมิว อ้าวพ่อใส่ผิด เดี๋ยวพ่อลบก่อน มิวอะไรนะ
มิว Warrant 6ค่ะ
มิว warrant 6 ไอ้ใส่พ่อทำแนวรับแนวต้านผิดว่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะลูกนะ MILL มิวว6นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ขออนุญาตแก้ ครับ เปิดตลาด
มิว
58 สตางค์วันนี้บวก 1 สตางค์นะ เปิดตลาดแท่งนี้ดันขึ้นไปก่อนที่ 60 สตางค์แล้วหล่นลงมาสะสมครับ ลงมาสะสมแล้วขึ้นไปปิดที่ 58 สตางค์ตรงนี้นะครับ แนวต้านแนวรับเป็น56 สตางค์นี้แหละ แนวต้านจะเป็น 60 สตางค์ครับ ถ้าไปดูแนวถ้าทะลุ 60 ได้ก็ไปดูราย day ครับ ดูราย day ก็จะเป็น 67 สตางค์นะครับสำหรับแนวต้านถัดไปนะของมิววอลเลน6นะครับ
ค่ะ
โอเค
มิว Warrant 6มี Value ราย Day อยู่ที่ 3 ล้านบาทค่ะ
3 ล้านบาท ก็หุ้นซิ่งดีฤทัยครับ คัดเฉพาะหุ้นขาขึ้นเน้นเฉพาะช่วงเปิดตลาด 10 นาทีแรกครับ เพราะกำลังจะพยายามไปดูข่าวหุ้นติด Cash Balance นะ แต่ว่าไม่มีนะครับ ก็ฝากเพื่อนหาข้อมูลครับ โชคดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ